อันนี้เป็นแตงโมนะคะที่ดาเก็บมาเมื่อหลาย วันที่แล้วค่ะ
Yes, so big.
Yeah.
แต่ดาก็ยังไม่ได้ทานนะคะ เพราะว่าดารอแฟนดากลับมาจากที่ทำงาน
I will
วันนี้ค่ะ
eat it.
แฟนดาก็กลับมาจากที่ทำงานนะคะ
In the refrigerator
ดาก็ผ่านะคะ แล้วก็แบ่งกันกินคนละครึ่งค่ะ
Mm.
ก็ยืนกินกันอย่างนี้ค่ะ ดา เปิด
Well, I'm putting things on Facebook about
วิดีโอทิ้งไว้ค่ะ เพราะว่า ดาเนี่ยกำลังทำวิดีโอทำกับข้าว
our van has a problem.
ดาก็เพิ่ง ทำกับข้าวเสร็จแล้วก็
Roger and Dawn.
They post in the Facebook.
มานะ มาผ่าแตงโมกินกับ
I got uh, on Facebook about getting a loan,
แฟนนะ คะ ก็คุยกันไปค่ะ นินทาชาวบ้านด้วย
another loan on the van they bought
นะคะเนี่ยที่พูด ไปขำไปเนี่ยค่ะ
to fix it.
แล้วก็พูดถึง แตงโมค่ะ
Why they throw
แฟนดาก็บอ กว่า
about that in the Facebook?
จะเอาเปลือกมันไว้ทำแกงหรือ
She was asking what they don't
เปล่า ดาบอกว่าโอ้ฉันมีเยอะแล้ว
working for money.
ใน
And Roger had a job and he got fired from the job.
ในช่องฟรีซ เพราะว่าวันก่อนนะดาเคยซื้อแตงโมจากวอล มาร์ทมานะคะลูก
No, he rang uh, he said what
ใหญ่แล้วก็มันจะมี เปลือกหนามากเลยค่ะ
he can buy แต่ he not cannot keep it.
ดาก็เลยเก็บเปลือกมัน ไว้นะคะ
A lot of job he can do
ดาชอบแกงเหลืองใส่
he
เปลือกแตงโมอะ
like he the rang wake up in the my my company.
ค่ะ อร่อยดี ดาก็เลยเก็บ มันเอาไว้แล้วก็ ใส่ฟรีซเอาไว้
Oh, he, he,
นะคะ
he doesn't want to work for Reagan Growth because he cannot leave the property for lunch.
เนี่ยค่ะ แฟนดาบอกว่า มันหวานดีจังเลย ดาบอกว่า
He wants to go to the bar for lunch.
เออฉันยังมีอีกนะที่ใน
I told him he worked for,
ในสวนผัก หลังบ้าน
I mean, I, I, I mentioned you were working for Reagan Growth.
เขาถามว่าแล้วเมื่อไหร่จะ ได้กินดาบอกว่าก็น่าอีกในสองอาทิตย์
He, he went there and applied, and they said he cannot leave the property to go for lunch.
พูดไปแกก็สอนดาพูดว่า
He want, he wants to go to the bar across the street for lunch.
in two weeks แกบอก in two weeks
Mm. No, no, the uh, the where the
ต้องมี s ด้วย ก็คือดาไม่ได้เติม s ค่ะ และนั่นที่หันหน้าเข้าหากันนะคะ ก็คือ เรากำลังตัด
take a little money that
เม็ดแตงโม นะคะดา
they want to eat lunch in the bar.
บอกว่าดาจะเก็บเอาไว้ปลูกในปีต่อไป เวลาที่อยู่ร่วมกันแบบนี้นะคะ ได้คุยได้อะไรกัน เนี่ย
I thought you finished it.
ดากับแฟนมีน้อยมากค่ะ เพราะว่าเขาทำงานห้าวันกว่าจะกลับมาที่บ้าน
They put in it.
แล้วก็มีเวลาอยู่ กับดาแค่สองวัน
I thought you finished it.
หลังจากนั้นก็กลับไปทำงานอีก เวลาแกกลับมานะคะ ดาก็จะหาอะไรทำร่วมกันค่ะ บางทีก็ออกไปทานข้าวนอกบ้าน บ้าง
Two weeks.
บางทีก็ไปเดินเล่นตามสวนสาธารณะบ้าง
Small
ถ้าเรามีเวลา
It's
มากๆหน่อยก็อาจจะขับรถออกไป
maybe small than than this than this piece.
ต่างเมืองหรือ ออก ไป ทานข้าวหรือ
And how long?
Yeah, two weeks.
ไปทำกิจกรรมอะไรที่แปลกออกไปจากเดิมนะคะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วล่ะค่ะ
Egg.
ชีวิตครอบครัวไม่ต้องอะไรมาก แค่แบ่งแตงลูกเล็กๆกินกันคนละครึ่ง ปกติแกไม่ชอบกินแตงนะคะ แต่อันนี้แกบอกอร่อยค่ะ
Mm.
ความอร่อยนี้ไม่ต้องบรรยายเลยนะคะ
I use the the meat in the
ภาพมัน ฟ้องค่ะ
the meat in the white meat เนี่ย
กินจนถึงเปลือก ขาวเลยนะคะ
I keep it put in the refrigerator.
แถมยังยกซดน้ำอีกด้วย
Uh, freezer.
ค่ะ
I put in the freezer.
ดาละขำแกมากเลยค่ะ
Make the
ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปของดา
curry.
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ดาด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
Lot of you you big open it. <laughs>